วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เป็นเกม Roblox ครับ map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับก็คือตัวปรับสมดุลเหมือนเดิมครับเนื่องจากว่า Zero Two จริงๆมันมีหลายตัวแหละนะครับแต่ว่าเอาตัวละครเด่นๆมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวละครที่เป็นพวก6ดาวนะครับแล้วก็รวมเป็นเซตรีวิวแล้วกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็น7ดาวโดดๆมาเลยผมขออนุญาตรีวิวตัวนี้ตัวเดียวก่อนแล้วกันนะครับก็คือตัว Meliodas นะครับถูกทำการ buff มานะครับซึ่ง damage จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน buff แล้วก็หลัง buff ด้วยว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนก็ใน ID นี้นะครับผมขอยืม ID น้องคนนี้มานะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะครับได้จาก Stardust นะครับแล้วก็ต้อง EVO ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งมันมี5ดาว6ดาวแล้วก็7ดาวซึ่งตัวละครนี้เป็น7ดาวนะครับตัวล่างนี้นะครับเวล175ธาตุสายฟ้านะครับวางพื้นนะครับมี Blessing ด้วยซึ่ง Blessing ก็น่าจะรู้กันนะว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบก็ได้ Blessing นี่ฮะแต่ว่าด้วยความที่ ตัว ID น้องเขานั้นมันสไลด์นะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับก็คือเนี่ยฮะเป็นแบบนี้นะครับมีปีกสีขาวออกมาแต่ว่าผมขอไม่ใส่แล้วกัน Meliodas นะครับก็คือค่าวางอยู่ที่400นะครับ damage อยู่ที่ 28,000 วิตีที1ระยะ50นะครับ category มีทั้งหมด6ตัวนะครับ boost damage 20% แล้วก็ตัวของเงินเพิ่มอีก 20% นะครับผมก็ซึ่งดีมากๆนะครับอันนี้คือ stat นะครับผมก่อนที่เราจะไปดูนะตอนมัน up นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าก่อนมัน buff เนี่ยเมื่อตอนมันมาแรกๆเนี่ยนะครับตัว7ดาวนั้นมันเป็นยังไง damage เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับตัวละครนี้นะครับปล่อยมาแล้ว9เดือนนะครับผมก็คือตัว Meliodas นะครับมาดูว่าเป็นยังไงครับสำหรับ damage นะครับผมอยู่ที่นี่นะครับเวล175นะ damage อยู่ที่ 14,900 นะครับทุกคนแล้วก็ตอนแรกไม่มี Blessing ตอนนี้ก็มี Blessing นะครับซึ่งมันมีมานานแล้วแหละนะครับ8วิตีที1นะครับค่าวางนะครับจาก500เป็น400นะครับระยะ50 category มีนะครับผมแต่ตอนนี้ ใน อดีตคือไม่มีนะครับก่อน buff ไม่มีตอนนี้มีนะครับจริงๆมันน่าจะมีมานานแล้วแหละนะคราวนี้หลังจากที่มัน up ตันแล้วมันเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่มัน up ตันนะครับ damage อยู่ที่ 2,140,000นะครับ8วิตีที1ระยะ110ตีแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เงินอยู่ที่ 1,860,000 ต่อ1ตัวนะครับผมและเรื่อง skill นี้เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันสรุปคือมันเป็น nuke นะครับทุกคน skill คือ nuke นะโอเคจำไว้นะครับตัวนี้นะครับที่ทุกคนแซวนะครับว่าระยะ1ล้านนะครับก็คือแซวไม่พักเลยนะครับในวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปเลยว่าระยะล้านหนึ่งนะครับเป็นไง <laughs> ระยะล้านหนึ่งนะครับก็คือในวิดีโอนี้ผมมีอยู่ช่วงหนึ่งผมบอกระยะล้านหนึ่งนะระยะเป็น1ล้านครับเนี่ยระยะเป็น1ล้านครับผมโอเคนะแซวไม่พักก็คืออันเนี้ยนะครับคือ
ผม
Meliodas นะครับผมในร่างของ Assault แล้วก็ร่าง7ดาวแต่ว่าผมรีวิวร่าง7ดาวนะครับไปดูกันในเกมว่าเป็นยังไงครับสำหรับร่าง7ดาวนะตอนนี้ที่มัน buff แล้วนะครับโอเคครับทุกคนเรามาวางกันดัตนะครับวางนะครับอยู่ที่400นะครับวางปุ๊บ damage อยู่ที่ 14,000นะครับผมโอเคตัวถูกมากนะครับแล้วก็สามารถวางได้มากกว่า1ตัวนะครับมากกว่า1ตัวคราวนี้เราจะดูแอนิเมชันกันก่อนแล้วกันนะครับ เราจะไปที่แอนิเมชันกันก่อน แอนิเมชัน โอเคผมลืมเปิดใช่ไหม ไม่ผมไม่ได้ลืมทำไมไม่ตีงงเหมือนกันช่างมันแล้วกัน นะครับก็ตัวละครนี้อัพได้ประมาณ8 7ขั้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามา buff กันอัพกันนะครับผม3,600 ครับ damage 132,000 4,500 ครับ damage 409,000นะครับครั้งนี้ต้องรีวิวดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนแซวอีกนะครับผม ตอนนี้นะครับใช้เงินไปแล้วนะครับ 8,500 นะครับ damage อยู่ที่ 408,000 วิตีที1นะครับก็ระยะประมาณนี้คราวนี้เพิ่มไปอีก 14,000 นะครับ damage จะเป็น 808,000 นะครับระยะจะเป็น 70 ครับแอนิเมชันใหม่ครับ ปุ้มโอเคคราวนี้ เราอันนี้ออกมาดิแอนิเมชันเป็นยังไง ทำไมผมไม่เห็นแอนิเมชันหรือมันไม่มีอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามัน damage ไม่ขึ้นนะโอเคไม่เป็นไรครับช่างมันต่อมาครับ19,500 ครับ damage ก็จะเป็น 1,570,000 นะครับผมแล้วก็ตัวไฮบริดนะครับคือตีแอร์แล้วตัวนี้นะครับสามารถลง rate ได้นะครับ 21,000นะครับคูณ2ไป 42,000 ต่อ1ตัว damage อยู่ที่ 1,500,000นะครับตีแอร์ด้วยนะครับเป็น7ดาวที่ดีมากๆเลย1ตัวนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้หลังจากนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นตัวของเขาเรียกอะไร infinite แล้วนะครับเพราะมันใช้เงินเยอะมากๆนะครับผมขั้นต่อมาครับ 460,000 ครับ damage จะเป็น 2,390,000 ครับระยะ110นะครับแล้วก็ชื่อว่า Final Charge D นะครับถึงขั้นนี้นะครับผมมันจะเทียบเท่ากับเมื่อก่อนแล้วนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ2ล้านกว่าๆนะครับตอนนี้ก็คือ2ล้านกว่าแล้วแต่ว่าตอนนี้คือยังอัพไม่ตันเลยนะครับแล้วก็ตัว damage นะครับแล้วก็ตัวระยะเวลาตีนะครับ8วิระยะ100นะครับซึ่ง Circle ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม Circle ตีเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับคราวนี้เรากลับมาดูครับว่าตอนที่อันนั้นมันเป็นยังไงครับ ดูซิตอนนั้นนะครับ ก็คือนี่เลยตันแล้วนะครับอ๋ออยู่ที่2ล้านเองนะครับผม แล้วก็อัพได้6ขั้นนะครับ7ขั้นมี Special Move ด้วย Ability ด้วยนะครับก็8วิตีที1เหมือนกันคราวนี้หลังจาก buff ก็เหมือนกันครับผมเราจะอัพต่อเลยนะขั้นต่อมาครับนี่ฮะ1ล้านนะครับผม1ล้านแล้วก็ damage จะเป็น 3,150,000นะครับผมแล้วก็มี skill ใหม่ โอเคแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับมันเหมือนเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็คือ500,000นะครับ damage จะเป็น5,050,000นะครับ ไปเลยโอเคเมริโอดัสนะครับผมสรุปแล้วนะครับมัน buff ตัว damage มานะครับก็คือเพิ่มอัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับ damage จะเป็น5,050,000นะครับอันนี้คือยังไม่ buff นะครับผมยังไม่ buff นะแล้วก็1ตัวเนี่ยใช้อยู่ที่2ล้านสำหรับ skill เนี่ยก็อย่างที่บอกครับมันจะเป็น nuke นะครับผมอย่างเช่นผมเอา element มา element มานะครับ element 500ตอนนี้เรามาอยู่ที่1,160,000นะฮะ600,000ดิ1,600,000เราจะกด skill นะ นี่ฮะทุกคน มันหายไปเลยนะตัวละครไออันนี้มันเป็นหายไปเลยนะครับก็คือมันจะทำ damage แบบ nuke นะครับผมซึ่งเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็ไปหักลบกันนะฮะนี่ครับทุกคน skill มันนะซึ่ง cooldown เร็วมากมากนะครับผมเนี่ยฮะมันจะมาอีกแล้วครับนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับส่วนตัวนะครับผมว่า buff มาค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผมก็คือกด auto activate ไปเรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะบึ้มบั้มนะฮะคราวนี้ผมจะวางไว้ไกลๆที่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันไอ้นี่ไหมมัน nuke ไหม โอเคมันไม่ nuke นะก็คือถึงแม้ว่าจะอยู่นอกระยะมันก็จะไม่ nuke ต้องอยู่ในระยะเท่านั้นฉะนั้นผมเอามาอยู่ในระยะสิแล้วผมก็ให้ดู damage นะครับกด nuke โอเคสามารถสแปมได้ใช่ไหมถ้าผมวางใหม่นะครับแล้วก็อัญเชิญมาใหม่14 ล้าน14 ล้าน2ตัว ปุ้มโอเคก็ประมาณ7ล้านกว่านะครับก็คือทำ damage แรงมากครับตัวคูณมันก็เพิ่มขึ้นนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือ Meliodas นะครับคราวนี้เราจะทำการ buff นะครับผม 250% นะครับสำหรับ rate ก่อนดีกว่า rate ด้วย rate สำหรับ rate นะครับผม ไป สำหรับ rate นะครับอยู่ที่5,500,000นะครับผมระยะ84ครับตีประมาณนี้ ผมว่าโอเคเลยนะตัวละครนี้ต่อมาคือ Infinite อยู่ที่17,700,000ครับแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะฮะระยะ132โอ้ก็คือทั้งแบบนั่นแหละนะครับดีมากเลยนะฮะสำหรับนี้ต่อมาเราจะกด nuke นะครับผม ดูเลขนะครับ ไป วันหนึ่งนะฮะมันจะมามันจะถึงแล้วไปปุ๊บโอ้โห โคตรเยอะเลย <laughs> ก็คือยิ่ง damage เยอะนะครับตัวที่กด skill เนี่ยมันก็เยอะด้วยนะครับซึ่งแนะนำให้กดตอนที่ยังมีสถานะ buff damage อยู่นะครับและนี่ก็คือ Meliodas นะครับผมร่าง7ดาวนะครับ damage 1ล้านเอ้ย damage ระยะ1ล้านนะครับที่หลายๆคนเซลนะครับแต่ว่ามันคนละร่างกันนะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ7ดาวไว้ลง raid ชิลๆนะครับสำหรับ raid สายฟ้าเอาไปลง raid อะไรน้ำนั่นเองนะครับนี่หนึ่งตัวที่ buff มาค่อนข้างโอเคดีนะครับในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับคิดเห็นยังไงกับดัตนะครับว่า buff มาดีหรือไม่ดีนะครับเหมาะเอาไปเล่นหรือไม่เล่นนะก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับหลายคนก็น่าจะมีตัวอวยของแต่ละคนแล้วก็น่าจะมีคนอวยตัวละครนี้ด้วยนะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม